ถ้าคุณคิดที่อยากมีบ้านพักที่สัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติ ที่ราคาไม่แพง ดูดีแบบมีสไตล์ และเดินทางสะดวก ริมแม่น้ำป่าสัก บ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย รอคุณมาจับจองเป็นเจ้าของใจกลางแก่งคอย กับพื้นที่กว่า 20 ตารางวาในรูปแบบทาวน์เฮาส์2ชั้น หรือบ้านเดี่ยว หรือที่ดินเปล่าริมแม่น้ำ
Where you are. Just know wherever you go, you can always come home.
สำนักงานวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาระดับภาคกลาง จัดการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษาประจำปี 2568 มีสถานศึกษาในสังกัดการอาชีวศึกษา 14 จังหวัด ส่งผลงานเข้าประกวดแข่งขันจำนวน 50 ผลงาน โดยใช้สถานที่วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี เป็นสถานที่จัดประกวดแข่งขัน วันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 ที่วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จังหวัดสระบุรี นายยงยุทธ สุทธิชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคกลาง ได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันและประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ อาชีวศึกษา ประจำปี 2568 ระดับภาคกลาง โดยมีศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ผู้บริหารสถานศึกษาจากหลายแห่งเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด
วิชาชีพนะครับแล้วก็เรื่องของมาสคอตที่น่ารักนะครับเรามีน้องมอคิสนะครับที่
จากสำนักงานการศึกษาจังหวัดสระบุรี
การจัดการประกวดในครั้งนี้ มีสถานศึกษาในสังกัดการอาชีวศึกษาเข้าร่วมทั้งสิ้น 14 จังหวัด ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดจำนวน 50 ผลงานในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส โดยได้รับความร่วมมือจากคณะดำเนินงาน กรรมการฝ่ายต่างๆ ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน นักศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจากหลายฝ่าย ที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้ นายภูวดลมิ่งขวัญ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมว่า ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มอบหมายให้สำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา และศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคกลางดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา ภายใต้การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็นโครงการที่สนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนในด้านวิชาการ และกิจกรรมการพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาสามารถนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในงานอาชีพ และพัฒนาต่อยอดโครงงานวิทยาศาสตร์สู่ชุมชนและเชิงพาณิชย์ เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาได้เห็นถึงความสำคัญของการเรียนวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น มีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยดำเนินการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2568 ระดับภาคกลางระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 กรกฎาคม 2568 โดยใช้สถานที่วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี เป็นสถานที่จัดประกวดแข่งขัน
นะครับ ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้มอบหมายให้สำนัก วิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา และศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคกลาง ดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนากระบวนการเรียน
ครับการ
ก็จะเห็นได้ว่าการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นการที่จะส่งเสริมฝึกฝนให้ นักเรียนนักศึกษาได้เกิดการที่จะคิดค้นเรียนรู้ด้วยตัวเอง ได้ฝึกจากประสบการณ์จริง และแก้ปัญหาด้วยกระบวนการ ทางวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์ ที่จะเป็นความรู้ประสบการณ์ติดตัวกับ
จากนั้นนายภูวดลมิ่งขวัญผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษากล่าวว่า การจัดงานโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นการส่งเสริมฝึกฝน และเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษา การศึกษาค้นคว้า ด้วยการเรียนรู้มีประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง ฝึกจริง แก้ปัญหาด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะติดตัวผู้เรียนไปตลอด การใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผู้เรียนเกิดความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ การให้เหตุผลและการคิดระดับสูงทั้งยังสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษาด้านคุณลักษณะการศึกษาอาชีวศึกษาที่พึงประสงค์
ครับและขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถาน
การที่จะคิดค้นเรียนรู้ด้วยตัวเอง ได้ฝึกจากประสบการณ์จริง และแก้ปัญหาด้วยกระบวนการ ทางวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์ ที่จะเป็นความรู้ประสบการณ์ติดตัวกับ นักเรียนนักศึกษานะครับ
ลำดับต่อไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานและไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใส่ในขวดทดลอง ของเราในวันนี้ค่ะ ท่านเทลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับลำดับถัดไปครับ ขอเรียนเชิญท่านบัวรนมิ่งขวัญครับเทสารโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตลงในหลอดทดลองครับถ้าท่านพร้อมแล้วนะฮะ
นับพร้อมกันนะคะ
5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะทุกท่านพร้อมแล้วมองไปที่ตากล้องของเราได้เลยค่ะวันนี้ตากล้องมืออาชีพของเรา
ถ้าคุณคิดที่อยากจะมีบ้านพักที่สัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติ ที่ราคาไม่แพง ดูดีแบบมีสไตล์ และเดินทางสะดวก ริมแม่น้ำป่าสัก บ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย รอคุณมาจับจองเป็นเจ้าของใจกลางแก่งคอย กับพื้นที่กว่า 20 ตารางวาในรูปแบบทาวน์เฮาส์2ชั้น หรือบ้านเดี่ยว หรือที่ดินเปล่าริมแม่น้ำ
Where you are, just know wherever you go, you can always come home.